สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักคนโสดชาวราศีสิงห์นะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม 2566 นะ เรามาดูกันว่าชาวราศีสิงห์มีเกณฑ์ได้พบได้เจอคนที่ถูกใจไหมคะ ไพ่ใบแรกนะคะ 10 ดาบ ช่วงนี้กำลังเครียดๆเนาะงานยุ่งงานเยอะนะคะ หรือว่ามีเรื่องให้เครียด มีเรื่องให้คิดเยอะนะ Wheel of Fortune ค่ะ 3 ถ้วยค่ะ 6 ถ้วย 2 ถ้วยนะ แต่ไม่ต้องกลัวนะคะ เดี๋ยวสถานการณ์จะพลิกฟื้น มันเหมือนจะดีขึ้น โฟลว์ขึ้นนะคะ 10 ไม้ค่ะ The Tower ค่ะ 5 เหรียญ 10 เหรียญ และ 8 ไม้ค่ะ โอเคค่ะ ในตรงนี้นะคะ พลังงานของชาวราศีสิงห์นะคะ ก็บอกเลยนะคะ คนโสดชาวราศีสิงห์นะ ในช่วงเวลานี้ตัวคุณเองเครียดนะคะ มีเรื่องให้เครียดนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องครอบครัว พ่อแม่พี่น้องนะ ที่มีเรื่องให้คุณต้องอะไรต้องจัดการนะคะ ก็บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะไม่มีเวลาเลยแหละ จนทำให้ไม่ค่อยได้พบได้เจอใครนะในตรงนี้ Wheel of Fortune เข้ามาค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนปรับเปลี่ยนหมุนเวียนไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะ ตัวคุณเองนะคะ จะได้พบได้เจอคนที่ถูกใจ มีเกณฑ์ที่จะได้เจอเขาในงานเลี้ยงงานสังสรรค์งานปาร์ตี้ หรือ การติดต่อประสานงานการไปประชุมอะค่ะในตรงนี้นะ อาจจะเป็นรักในสายงานก็เป็นไปได้นะคะ ที่ขึ้นมาตรงนี้ เขาจะเป็นคนที่ถูกใจคุณ เหมือนเจอปุ๊บปิ๊งปั๊บค่ะ ถูกสเปคตรงใจใช่เลยนะคนคนนี้นะคะ พลังงานของ6ถ้วยค่ะ เขาจะขอดิวกับคุณ เขาจะเป็นเข้ามาขอโอกาสที่จะคบที่จะดิวกับคุณนะคนคนนี้นะคะ ค่ะ ในตรงนี้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้าง เหมือนมันมีความรู้สึกพิเศษกับเขาค่ะ เมื่อได้พบได้เจอ มันเหมือนกับ ถึงกับไม่ได้เจอกันมานาน แต่มันเหมือนมีความผูกพันอยู่นะในตรงนี้ค่ะ 10 ไม้นะคะ The Tower การพบกันเจอกันคุณกับเขาค่ะ มันเหมือนกับมีอุปสรรคเข้ามานะคะ ทดสอบความสัมพันธ์นะ เจอกับเขาแบบปัจจุบันทันด่วนด้วยนะคะ ก็เป็นไปได้เหมือนกับว่าไม่คิดไม่คาดฝันนะคะ ว่าจะได้เจอกับเขานะ ก็ได้พบได้เจอเหมือนไม่ทันตั้งตัวค่ะ ว่าจะได้ดีลได้คบกันนะกับคนคนนี้นะคะ แต่ก็บอกเลยว่าเรื่องอุปสรรคมากับเรื่องของงานเรื่องของเวลาในตรงนี้ที่ไม่มีให้กัน ขาดเวลาในการเทคแคร์ดูแลกันนะคะ ถ้าเผื่อได้พบได้เจอกับคนคนนี้นะ อย่างที่มิกาบอกเนอะพลังงานของคุณตอนนี้เหมือนกับงานเยอะ งานล้นมือค่ะ จนไม่มีเวลาให้กับ ไม่มีเวลาเป็นส่วนตัวเป็นของตัวเองอะเหมือนจะคบจะดิวเหมือนจะไป นัดเดทนัดคุยกันอย่างเงี้ยค่ะก็แทบจะไม่มีเวลาเลยนะในตรงนี้พลังงานสื่อขึ้นมานะเรื่องของเวลาที่ไม่มีทำให้ชาวราศีสิงห์นะคะ อาจจะยังไม่ได้แบบสานความสัมพันธ์ต่อแบบชัดเจนในตรงนี้นะถ้าได้พบได้เจอกับเขา10 เหรียญค่ะเขาเป็นคนที่ใช่เป็นคนที่ถูกใจนะ คุณรู้สึกที่อยากที่จะสานความสัมพันธ์กับเขาแบบจริงจังค่ะพลังงานของ8ไม้นะในการเริ่มต้นสานความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามีแนวโน้มเป็นไปได้สูงแล้วก็ มีทิศทางที่จะราบรื่นนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนได้คบกันยาวๆมันเป็นความสัมพันธ์เหมือนกับได้พบได้เจอเนื้อคู่ได้พบได้เจอคู่ที่ถูกใจนะในตรงนี้ค่ะมีการพัฒนาความสัมพันธ์กันไปได้อย่างยืดยาวนะถ้าได้คุยกันได้คบกันจริงๆนะคะ ค่ะในตรงนี้นะคะ มิกาจะขอดูพลังงานนะคะว่าคุณกับเขานะจะได้คบกันจริงๆไหมคะถ้าเผื่อได้พบได้เจอกันนะ จะมีโอกาสได้คบได้ดีลได้สานความสัมพันธ์กันต่อจริงๆไหมนะคะในตรงนี้ ไพ่ใบแรกขึ้นมานะคะ7ดาบ The Chariot The Sun ค่ะ สำหรับชาวราศีสิงห์แล้วนะมันมีอุปสรรคเข้ามาก่อนเสมอเลยนะคะในตรงนี้เหมือนเจอคนที่ถูกใจแต่ไม่มีเวลาที่จะดีลกับเขาค่ะแต่ก็บอกเลยว่ายังไงแล้วนะคะก็จะมีช่องมีเวลามีโอกาสที่จะคุณกับเขาจะได้คุยจะได้พบกันอย่างจริงจังนะ The Magician หลงเสน่ห์เขาค่ะเขาเป็นคนมีเสน่ห์นะเป็นคนที่ถูกใจใช่เลยนะคะคนคนนี้นะ The Hierophant ค่ะพลังงานของ ความผูกพันกันระหว่างคุณกับเขานะที่เหมือนกับว่ามีความผูกพันกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนในตรงนี้ค่ะเป็นคู่บุญคู่กรรมคู่บารมีกันนะ ระหว่างคุณกับเขานะคะ The World สี่ไม้ค่ะ King of Wands ต้องการจริงจังชัดเจนกับความสัมพันธ์นะ6ดาบนะคะ ในตรงนี้ค่ะบอกเลยว่า เขาต้องการจริงจังชัดเจนกับความสัมพันธ์และในความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณกับเขานะคะจะได้ดีลได้คบกันน่ะ มันเหมือนกับมีเรื่องของเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้คุณกับเขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันเท่าไหร่แต่ The Sun เข้ามามีแนวโน้มที่จะสมหวังในความสัมพันธ์นะคะ Queen of Swords นะคะ ชาวราศีสิงห์ก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะเพียงแต่ว่าตัวคุณเองค่ะพยายามที่จะ balance พยายามที่จะ หาเวลาที่จะดิวที่จะเดทกับเขานะด้วยพลังงานในตรงนี้ค่ะทัศนคติมุมมองด้านความรักของคุณมันโตขึ้นแล้วเหมือนกับคุณมองไปถึงว่าการคบกันแล้วสร้างอนาคตร่วมกันนะไม่ได้คบแบบเล่นๆนะคะในตรงนี้ พลังงานของสี่ไม้ King of Wands ขึ้นมาค่ะอยากจริงจังกับความสัมพันธ์อยากที่จะคบกันแบบจริงจังอ่ะ คบกันแบบที่จะ พูดถึงเรื่องมั่นเรื่องแต่งงานกันได้เลยค่ะ เป็นการที่จะสร้างอนาคตร่วมกัน พลังงานของ6ดาบขึ้นมาค่ะในตรงเนี้ย ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการทะเลาะกันในเรื่องของ อะไรที่มันทัศนคติที่ไม่ตรงกันในตรงนี้ค่ะ ที่จะขึ้นมาเป็นข้อขัดแย้งทำให้คู่ของคุณนะคะ อาจจะหยุดความสัมพันธ์ ก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะคะ ในตรงนี้นะ ในหลายๆคนของชาวราศีสิงห์นะคะ ถ้าเผื่อว่า เรื่องของเวลาถ้าไม่เคลียร์ถ้าไม่ชัดเจนกับเขาในตรงนี้ก็บอกเลยว่าบางครั้งบางทีเขาอาจจะรู้สึกน้อยใจเหงาอะค่ะในตรงนี้ อาจจะถึงขั้นที่จะหยุดความสัมพันธ์กันได้นะ ค่ะในตรงนี้มี6ดาบขึ้นมานะคะ มิกาจะขอเปิดพลังงานของไพ่นะคะว่าเขาจะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณจริงๆไหมนะคะ คนที่จะเข้ามาในตอนนี้นะ Judgment Queen of Pentacles พลังงานของคนที่ใช่ พลังงานของคนที่มีใจให้กัน พลังงานของคนที่ไม่สามารถจะตัดกันขาดได้นะคะ Strength ยังไงแล้วก็อยากอยู่ใกล้ๆ ยังอยากที่จะสานความสัมพันธ์กันต่อนะ Nine of Swords ค่ะ ใช่ค่ะ มีปัญหา มีประเด็นกัน มีความเครียดเกิดขึ้นนะ 9ดาบค่ะ 2ไม้ค่ะ เหมือนกับว่ามีปัญหา มีประเด็นกันจริงๆอะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วยังไงแล้วกลับเข้ามาคืนดี return สานความสัมพันธ์กันต่อนะ ถามว่าเขาเป็นคนที่ใช่ไหม คุณเลือกแล้วค่ะ คุณตัดสินใจแล้วว่าเป็นเขานี่แหละ เพราะว่าถูกสเปคตรงไทป์คุณที่สุดนะ 8เหรียญค่ะ พยายามที่จะ เหมือนกับว่า ดูแลเอาใจใส่กันนะคะ พยายามที่จะศึกษานิสัยใจคอกันนะในตรงนี้ค่ะ พลังงานของ2ดาบนะ และ Eight of Swords ค่ะ เหมือนกับตัดใจไม่ได้หรอกค่ะ อาจจะมีหลายๆอย่างที่ทำให้ชาวราศีสิงห์อ่ะ เหมือนจะไปต่อไม่ได้แล้วอ่ะ แต่สุดท้ายแล้วยังไงแล้วอ่ะ คงยังที่จะ ฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆค่ะ เพื่อจะได้สานความสัมพันธ์ต่อกับเขาคนนี้นะ เพราะเขาเป็นคนที่ใช่ เขาเป็นคนที่ถูกใจคุณ เขาเป็นคนที่คุณไม่สามารถจะตัดเขาขาดได้แบบ ปัจจุบันทันด่วนนะ มันเหมือนมีสายใยมีเยื่อใยผูกพันอยู่นะคะ ในตรงนี้ Eight of Swords ค่ะ ความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นขึ้นแบบ มีอุปสรรคมีปัญหาขึ้นมา ทดสอบใจทดสอบรักคู่ของคุณอยู่นะคะ ชาวราศีสิงห์นะ ค่ะ ในตรงนี้ก็บอกเลยว่าคุณกับเขาจะได้คบกันแบบจริงจัง แล้วก็ จะได้จับมือกันฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆไปด้วยกันนะ ในตรงนี้ค่ะ บอกเลยว่าพลังงานความรักเมื่อเริ่มต้นขึ้นระหว่างคุณกับเขา ไม่ได้ smooth ไม่ได้ราบรื่นนะ มีปัญหาเข้ามาให้แก้ มีปัญหาเข้ามาให้คุณทั้งคู่ได้ ร่วมกัน จับมือก้าวข้ามผ่านปัญหาต่างๆที่จะเข้ามาในตรงนี้นะคะ ค่ะ สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ที่ ยังไม่พบไม่เจอคนที่ถูกใจในตรงนี้นะ เรามาดูกันนะคะว่าภายใน3เดือนนี้คุณจะได้พบได้เจอคนที่ถูกใจไหมคะ ขอพลังงานของไพ่3ใบนะ 7ถ้วยค่ะ The Hermit ค่ะ และ Nine of Pentacles นะคะ ค่ะ มีพลังงานที่จะได้พบได้เจอคนที่ถูกใจภายใน 3 เดือนนี้นะสำหรับคนที่ไม่ได้พบได้เจอคนที่ถูกใจในตอนนี้นะคะ ในเดือนนี้นะ ก็บอกเลยว่าอีกใน 3 เดือนคุณจะได้พบได้เจอคนที่ถูกใจ คนคนนั้นโดดเด่นที่ ชาวราศีกันนะคะ ในตรงนี้นะ พลังงานของ The Hermit ค่ะ เป็นชาวธาตุดินนะ ในตรงนี้โดดเด่นขึ้นมา ที่เป็นคนที่คุณจะได้พบได้เจอ แล้วก็เป็นคนที่ถูกใจด้วยนะ เหมือนในตรงนี้ค่ะ พลังงานของ9เหรียญแต่สุดท้ายแล้วยังไงแล้วเหมือนไม่ค่อยมีเวลาให้กันในตรงนี้ก็ขอให้ชาวราศีสิงห์นะคะ balance เวลาให้ดีๆนะ ระหว่างเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวนะ ค่ะสำหรับคนโสดชาวราศีสิงห์นะคะ บอกเลยว่าในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้พบได้เจอคนที่ถูกใจนะ มีเกณฑ์ที่จะได้พบได้เจอคนที่เหมือนกับ ทำบุญร่วมชาติกันมาค่ะในตรงนี้นะ อาจจะมีเรื่องของเวลาเรื่องของงานที่ติดจนไม่มีเวลาให้กับคนที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์เนี่ยค่ะ แต่ก็บอกเลยว่าคุณได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กันนะ อาจจะมีอุปสรรคมีปัญหากันบ้างแต่ยังไงแล้วก็ยังสามารถสานความสัมพันธ์ไปได้ต่อค่ะ ส่วนคนที่ยังไม่พบไม่เจอใครในตรงนี้นะคะ ภายใน3เดือนคุณจะได้พบได้เจอคนที่ถูกใจนะ ค่ะ ยังไงแล้วนะคะ มิกะก็ขอให้ชาวราศีสิงห์นะคะ ได้พบได้เจอคนที่ใช่ได้พบได้เจอคนที่ถูกใจนะ แล้วกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ